นี่ก็เด้อเดี๋ยวข่อยทายพ่อยุทธก่อน
อ้าว
<laughs> เดี๋ยวข่อยจะไปปั้นผาต่อ โอเค
สวัสดีครับพบกับช่องเดียถึงบ้านอุ้งอิงนะครับ
เดี๋ยวรอกินเขาก่อนพ่อไก่
มีปอไก่ครับ
เอาท่านเด็ดรับได้นอนเดี๋ยวทีเดียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อยุทธนี่
เอา
บักดุกดิก
แม่หยังลูกนี่มีปัญหาติ
<laughs>
ฮะ
บักดุกดิก
มีปัญหาติ มีปัญหาติฮะ บ่เห็นกันโดนอุ้ยไปลูกไป
ใหญ่ขึ้นบ่คะ
ปานขึ้นใหญ่หลายแท้ ฮะ
นั่งได้ค่ะ นั่งได้
ฮะไปลูกลูกมามามา ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
ไปเดินไปไปไปนิดนึง
มานี่เดี๋ยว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 เอามันขึ้นใหญ่แต่ว่ามันสิบ่ใหญ่น้ำเขา
<laughs>
ครับ ดีครับสวัสดี
มันแค่แน่ล่ะค่ะ
ดีครับ
เห็นไหม
มันแค่แน่ล่ะค่ะ
ไม่พอกอดได้เร็วมากอดได้เร็ว มากอดได้เร็วคือว่าบ่สำบาย
พอ แค่แน่ขึ้นล่ะค่ะ
ฮะ คือว่าบ่สำบายคือว่าบ่สำบายเสียเบิ้ง
ปะวันปะวันว่าพ่อยุทธพ่อยุทธอันเลี้ยงหมาคือกัน
ฮะ
พ่อยุทธก็เลี้ยงหมาคือกันบ่ค่ะ
เลี้ยง
นี่ล่ะค่ะ
ไซบีเรียนกับบันกับบันไอ้ยังก่อน
<laughs> มันตั้งท่า
กับบุรี บุรีก็สิซ้ำกันก็ดูดิกนี่ติ
อ๋อ <laughs>
เป็นเซนเหมือนกันครับเซนบูลลี่
ซ้ำ มันแต่ว่ามัน
พอแล้วลูกพอแล้วอย่าเห่า
มันกล้ามใหญ่กว่า
อ่าครับ
เออเป็นทักทาย
มา มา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 พออุ้มได้เร็ว อุ้มได้เร็วมาอุ้มได้เร็ว่
นี
มาอุ้มได้เร็วดิเว้ย
ทักทาย <laughs> เมตตาคือหลาย
ดาดา วาย
แบบ ยังมีกระจิกกระใจอยู่
เอา เอามันก็ตัวใหญ่แท้ฮะ ตัวใหญ่แท้สุดใหญ่ไปนี่
ยังค่ะ
จักเดือนแล้ว
น่าจะเจ็ดแปดเดือนไหม
แปดถ้าแปด มันจะมันจะเต็มที่ก็คือสามปี ตัวมันจะโตเต็ม
ว่าวได้นี่ว่าวได้นี่
ยังไงลูกยังไงใส่เบิ้งใส่เบิ้งพอเบิ้งคือว่าไปหาหมอ
ว่าวคุยคุยค่ะ แม่นค่ะ
นี่ คือว่าไปหาหมอมา คือว่าไปหาหมอมา
บัว
มาดิ มันนอนอยู่ยันหลังนี่เลยติ
จ้ะ
เอามันเป็นหยังก่อนเดี๋ยวเว้ยมันเป็นหยัง
<laughs>
บ่ให้จำไปน่ะ มานี่เอาเอาเอา เอามานี่ไหม เอาเอา
ถ้าดูตั้งตา
เก่งเก่งเก่งเหรอ ที่เราอยู่บ้านไหนไปหอกบ้านในจอกก็มา
ค่ะ
ลูกลูกสาวไป พอมันต้องโทรมาหาหลายซื้อโทรศัพท์ให้มันเลย ซื้อโทรศัพท์ให้มันเลย เติมเน็ตให้มันพร้อม มันสิได้ เวลาโทรหาก็โทรหาเลย
ถามได้เนี่ยอันนี้ อันนี้ อันนี้เพิ่นถามได้เนาะค่ะ
เนี่ย
ทักทายเฮา
โอ้
ใช่
ใหญ่แล้วบัดนี้ ฮะ เศร้าหยอกบ่ให้บายไปดอก
อันนี้อันนี้
ไปดอก บ่ให้บายไหม มันบ่ให้จับ
มาค่ะมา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 
นะ
มาค่ะ
มันบ่ให้จับ
บ่แม่นมันถามมันถามมันทักทายซื่อๆค่ะ
เมื่อคืนนี่สุวรรณนี่เขาจะทักมาดิ
นี่ค่ะ ยิ้มไปก่อนเนาะ
เพราะว่า
เอาเพราะว่าเปิดแก๊ส
กินเขาก่อนเด้อจังเมื่อ
แล้ว
สบายดีพี่น้องแวะบ้านลูกสาวจะสิบนาทีก่อน
เว้นหน่อย
มันไกลมันไกลไหมวันมันไกล
เออกิน
สามร้อยกิโล
กินข้าวอยู่นี่ก็ไปแวะกินอยู่
กินเขากันค่ะ
แล้วสิแวะไปกินนั่นเดอยู่
ไปดอกไปดอกร้าน
พ่อยุทธค่ะบ่ได้ให้ลูกสาวยากบ่ให้บ้านนี่ยากเลยเด้อค่ะ
หมู่บ้านที่พ่อถามมามันบ่มีเงินฝากก็ได้แค่พ่อไรสดมา ของ พ่อช่างปิวที่ไหน ช่างปิวจิวเวลรี่นะแล้วเห็นฟ้อง
เพิ่นแล่นเละแล่นเร็วบ่ได้เนาะรถใหญ่เนาะ
ไว้ที่พ่อไรสดที่พ่อลืมเขา
นี่ดิ
ลืม
โอ้
เอาเงินเลย ก็คือพ่อว่านี่พ่อถามว่า ถึงมือเรียบร้อยแล้วครับ ถึงมือลูกสาวแล้วย่าไห่แม่แม่อันนี้ของของลูกสาวคันใดปั๊บปั๊บเด้ให้ แต่ลูกขอ
แม่บ่เห็นแม่กับบริเฮ็ดมาไล่ให้กับท่วงเอาเด้อ
ผู้หญิงลูกที่พ่อที่ไหนนี่ สมพงษ์ยี สมยีเป็นไรเหมือน
สมพงษ์เขาง่ายบ่
บอมันเห็นอยู่ว่างหันมันอยู่ทางนั้นล่ะ
สมพงษ์เขาง่าย โอ้ง่ายจังได๋ไอ้หมูตบ
ลูก
บ่สมพงษ์อยู่นี่
ลูกเป็นอย่างจังไปไรหากันน้องมึง
ขึ้นมา
ดอกเตอร์สมพงษ์นั่นเด้
ไหนมันจะใส่หาไม่พอตอนนี้เลย มึงไปกวนมันไปเลย
แม่ละทีละทีโจมเนี่ย
ไปเอื้อนมาเลยไป
กินได้
รักกินโจกยังมาบวกอยู่รักแค่ไหนจังบอก
ไหนมันจะใส่
ขออนุญาตพูดคือจะนิ่งหน่อย
ไปหามา
ขออนุญาตยังก่อน
ข้าพเจ้าขอออกลาดตระเวนขอปุ้น
พักกัน
เนื่องจากวันนี้เป็นวันพระเอาไว้ก่อน
เจ้า
ห้ามฆ่าสัตว์
เดี๋ยวให้พ่อรับสิ
ขอเพลงหลายสาย
เบือกมันจะผสมน้ำมัน
พ่อรับสิ
มันสมกันเลยหลาย
เพราะเพราะพระเอก
อุ้งยิงลองคือถ่ายงูมือเสา
พระเอกออกในมาไล่ในมือเศร้านี่
ตุ้งหรือบ่แกง
ในมาไล่
ขอฟังเลยเหรอ
แบบ
ซ้ำ
โดโด
ค่ะ
ไปหาชมพงไอ้พ่อด้วยนี่
เป็นบ้าวแล้วเป็นบ้าวแล้วตะกี้ตัว
บอกว่าคือว่าดูดีคนที่ผู้ใหญ่ไหม
ให้มันใหญ่แหน่
ยี่สิบโล
ซ้ำกันกับดุกดิกอยู่เนี้ย
กับยี่สิบโล
บ่ถึงหันเลยบ่คะ
แต่ว่าดุกดิกมันหนังกล้ามใหญ่
บ่
บักโก้มันมีสิทธิ์หยังเอาหางมาตีกูนี่ฮะ
ให้ร่วมตี
มันเป็นเจ้าของบ้านนะแม่หน่อยไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านนะ
หางฟาดหัวไปครับ
ให้รู้ซะบ้างว่าใครเป็นเจ้าของบ้าน
โอ้ย พ่อใหญ่เจ้ายาระบายบ่
ไหน
บอกว่า
เออ
มีคาตะไคร้ปิดปิดได้จ้ะ
มีจ้ะ
หลาย
จะซั่วเหรอ
แล้วยิ่งเป็นอำเภอหนองสองห้องด้วย
น้องเมียหน่อยว่า วันนี้ห้องน้ำเยอะไหม
งานหิว
แม่แต่มันเป็นงานหิว
แจ้งน้ำที่หิวเด้อใครก็ได้หมด
อาจจะเข้าไปคำแล้วลง
สวัสดีค่ะ
ทาง
ที่สามารถเป็นกันเป็นที่ของเรานะคะ พอกันกับช่องปามดคนหา
ลาสิลักกินโจ๊กนะจ๊ะ
นี่ดิซอยจุนี่ดิ
เดี๋ยวทอด
กินบ่ได้มันบ่สดแล้ว
มันต้องลวกมันต้องลวกกินบ้านเพิ่นก็สิแล้วล่ะเพิ่น
บ้านคอยเนาะ
บ้านเคยเนาะ หรือแต่ย่านให้หาลำหานอนเนี่ย
สิแล้วแล้ว
นี่จะปืนดีเลยเดี๋ยวทุ่งเลย
วาสนาเป็นไงวาสนา
วาสนาพูนถูกอยู่ใกล้ๆหุ่น
อยู่จักเรียนก่อนยังไงออกจากห้อง
มาอุเชียนให้วัน
สามเดือนจำพรรษา
มาได้
มูซิกเมเจอร์
มาเส้นไหนก็ได้มาแล้วมันใส่มา
มันจะให้มันปวดหัว
ย่างที่ลาแก้เดียวกันเลย
อะไร
ย่างรถออกไป
เอามึงให้กูไปหาให้จีมึงเป็นผู้แก่ออกไหม
บอยลาแก
อย่าเถียงกัน
ย่างเนี่ยก็ได้ดอกวัน
บรรยากาศนะคะ ตอนเช้าๆ พ่อยุทธมาแวะค่ะ ทีมหลังบ้านนะคะนี่บ่าวอีสาน
สวัสดีครับผม
เมื่อคืนเบา ต่อที่เดี๋ยวจะขีดเมื่อคืน
อ่า
เด็
โหลดว่าได้ก็เลยบ่มีคนเบิ่ง
มันโหลดหมุนเนาะ
คนเบิ่งอยู่หลักร้อย
นี่ไทยอย่างยังโหลดกว่าจะไทยแล้วมาหอนเฮือนบางที
เขาจะว่าบ่เบิ่งดอกกันมันผิดคอนเซปต์บริษัท
ฝากกดไลค์นี่มีอุดมการณ์
มาจนว่าสิหอดบ้านพะยู
เราอีสานต้อง ดูด
ต้องดูดอย่างเดียว
ต้องดูคลิปอย่างเดียวใช่ไหม
มันบ่แม่นอันงานของเฮาเนาะแบบนี้
ค่ะวันนี้พ่อยุทธกับมานะคะ มากินข้าวบ้านอีหลานะคะ นะคะ กินข้าวบ้านลูกสาวก่อนจะเดินทางไป อำเภอหนองสองห้องขอนแก่นบ่าวอีสานเคยไปบ่
บ่ครับ เคยทานอยู่ดอก
บ่
แต่ว่าบ่เคยแวะ
บ่ โอเค นะคะ กดไลค์กดแชร์น้ำค่ะ มันนี่ก็ ออกไวอยู่ค่ะ เพราะว่า พอหยุดว่า ต้องไป ให้อีหลาออกไวแน่อยู่ค่ะ พอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากช่องลุงเดียด้วยค่ะทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงแล้วก็ บ่าวมกคนหากินหมานนะคะ ช่องป้านางด้วยนะคะ ในบ้านน้องอุ๋งอิงบรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ บ่ข้ามโฆษณาเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ